สวัสดีจ้า อัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งโกร่งนะคะ บ่อนี้กำลังเริ่มติดปีกบ้างแล้ว แต่ยังไม่เยอะนะ ตัวเล็กตัวน้อยก็เยอะอยู่ ในเรื่องของคละไซส์เนี่ย เปอร์เซ็นต์สูงอยู่ค่ะ ก็เลี้ยงยาวๆไป เลี้ยงแบบใจเย็นๆ ช่วงนี้จะเป็นอาหาร หัวอาหารสำเร็จรูปซะมากกว่าเนาะ ในเรื่องของพืชผัก ถ้าใครมีใบเนี้ยเสริมได้เสริมนะคะ แต่ตัวน้านิดเองส่วนตัวไม่สะดวกในการไปหาพืชผักแล้ว ใบมอนก็หมดไปแล้ว ก็จะเลี้ยงด้วยหัวอาหารเป็นหลัก ส่วนในเรื่องแผงไข่เลี้ยงแบบปีกผีเสื้อด้วย แล้วก็เลี้ยงแบบนมชนมด้วยนะ ในเรื่องของน้ำก็ยังให้ปกติค่ะ บางท่านก็เลี้ยงจิ้งโกร่งจะแบบสเปรย์น้ำเนาะ แต่นี่จะให้เป็นถาดน้ำเลย ตัวหนอนขนควบคุมได้ ไม่ระบาดมากนะ เราอนุบาลก่อน เราก็สามารถตัดวงจรของหนอนขนไปได้ ช่วยให้แมลงเราไม่มีศัตรูรบกวน ไม่มีสิ่งรบกวน เขาก็อารมณ์ดีนะ อารมณ์ประมาณนี้นะ ทีเนี้ยในเรื่องของขาหลุดร่วงยังไม่เจอนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ตายในบ่อเนี่ยยังไม่เจอ ยังอยู่ดีสบาย ติดปีกก็ทยอยทยอยติดไปเรื่อยๆ และยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าผลของการเลี้ยงใช้วิธีแบบไหน มันถึงจะทำให้เราเลี้ยงโก่งได้รอด แล้วก็ทำให้ผลผลิตออกมาดี รับรองแชร์ให้แบบไม่กักเลยนะจ๊ะ